พอเข้าใกล้ชิดเกิดความรันจวนจิตแม่ไปคิดถึงอย่างว่าเลย
อ๋อ
ไปคิดถึงประตูอย่างว่าเลย แต่ผู้หญิงอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราเนี่ยมาใกล้ชิดอบอุ่นแสดงความโรแมนติกความรักกันเฉยๆมีเพื่อนสนิท
อ๋อ เข้าอกเข้าใจ มีฝันหวานเรื่องงานแต่งงาน
ใช่แล้ว
แล้วสถานการณ์มันเกิดวิกฤต เข้าขั้นแล้วอาจารย์
ถ้าเข้าขั้น หนึ่งเราต้องตัดให้ได้ซะก่อนว่าตรงไหนคือความพอดีแล้วพยายามบอกว่าโอเควันนี้เรามีธุระเราต้องกลับกันละเราหยุดกันแค่นี้แต่ถ้าไม่ สำเร็จถูกชักจูงไปถึงเข้าขั้นสุดท้ายอย่างที่อาจารย์ถาม
ครับ
ผมคิดว่าผู้หญิงต้องรู้จักการปฏิเสธให้เป็น อย่าปฏิเสธด้วยเหตุผล
อืม
เช่นเดี๋ยวคนอื่นเขารู้หน้า
อ๋อ
หรือว่าประเดี๋ยวคนอื่นเขาได้ยิน
อืม
เดี๋ยวจะว่ายังไง ถ้าอาจารย์ปฏิเสธด้วยเหตุผล
อ่า
ฝ่ายชายจะหักล้างด้วยเหตุผลได้หมด
เอาหักล้างยังไงครับอาจารย์ก็เดี๋ยวคนอื่นจะเห็นน่ะ
อ้าวก็เราอยู่กันสองคนมันจะเห็นได้ยังไงล่ะ
อ่า
ถ้าคนอื่นเขารู้ล่ะ
เออ
ก็เราไม่บอกใครใครก็มันจะรู้ล่ะ
อ่า
เห็นไหมมันหักได้หมดเลย
อืม
แต่วิธีการปฏิเสธ ให้ผู้ชายหดเลย
โอ้โหทำยังไงครับอาจารย์น่าสนใจน่าสนใจ
เรื่องนี้ครอบครัวเรารับไม่ได้จริงๆเราถือว่าเป็นความเลวทรามเรื่องอย่างนี้ครอบครัวของเราพ่อแม่เรารับไม่ได้ ถามว่าผู้ชายจะบอกว่า รับได้หน่อยนะ
<laughs>
<laughs> เราใช้ค่านิยมเป็นการบอกว่าอย่าใช้เหตุผลแต่ใช้ค่านิยมค่านิยมแปลว่าคุณค่าเรื่องนี้ครอบครัวเราตัวเราพ่อแม่เราตระกูลเราเห็นว่ามันเป็นของไม่ดี เขาจะมาบอกคุณเปลี่ยนค่านิยมหน่อยนะมันเป็นไปได้ไหม
อ๋อ อ๋อไม่ได้ถ้าโดนอย่างนี้ ไปเลย
โหด
โหดเออ้
แล วถ้าไม่ยังไม่อย่าแล้วเวลาพูดอย่าก้มหน้าก้มตาทำเป็นเหนียมอายจ้องหน้า จ้องตาแล้วก็พูดจริงจัง
แล้วมันยังหืนไม่หยุดและอาจารย์มันยังหืนเพราะของมันยังขึ้นอยู่
อ๋อ ผมคิดว่าทำเสียงดังๆผู้ชายเนี่ยกลัวมากเลยเสียงดังแล้วคนอื่นรู้
อืม
เราก็อย่าไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียงดังแล้วก็ไม่มีใครได้ยินอีกนะ ไอ้อย่างนั้นก็เสร็จแน่นะครับ
ครับ
กรณีของฟิล์มกับแอนนี่เนี่ย ถ้าดูประเด็นนี้ให้ดีเนี่ยนะครับ
ครับ
สื่อมวลชนไปถามท่านนายก
ครับ
แต่ท่านนายกยังไม่มีโอกาสได้ตอบ
ครับ
แต่รู้ไหม
ถ้าเห็นท่านยิ้มยิ้มเฉยๆ
แต่ว่าถ้าลองไปค้นดูในหนังสือร้อยฝันวันฟ้าใหม่ ที่นายกอภิสิทธิ์เขียนไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
มีบทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย
อ๋อ
เหมือนกับฟิล์มกับแอนนี่เรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกับท่านได้พูดไว้แล้วก่อนหน้าว่าอะไรควรจะเป็นอย่างไรอาจารย์อยากรู้ไหม
อยากรู้ครับอาจารย์
อ้าวถ้าอยากรู้ไปดูกัน
นายกอภิสิทธิ์ได้แสดงจุดยืนความคิดเห็นในหนังสือร้อยฝันวันฟ้าใหม่เขียนไว้ว่า ความจริงที่น่าหดหู่ในวันนี้คือสภาพปัญหาของการทำแท้ง การรีดทารกออกจากครรภ์มารดา การนำทารกไปทิ้งตามถังขยะ ป้ายรถเมล์ตามที่สาธารณะต่างๆ หรือแม้แต่การทิ้งภาระการเลี้ยงดูลูกให้แก่พ่อแม่ที่เป็นคนชราเป็นต้นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อผู้หญิงและผู้ชายในสังคมของเราจำนวนไม่น้อย มีเพศสัมพันธ์กันโดยไม่ได้คิดวางแผนถึงอนาคตอย่างรอบคอบ ไม่มีการวางแผนครอบครัว ไม่มีความเข้าใจเรื่องเพศสัมพันธ์ เพศศึกษา และครอบครัวศึกษา เมื่อฝ่ายหญิงตั้งครรภ์จึงเกิดปัญหาตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความไม่พร้อม ความยากลำบากในการสร้างครอบครัวใหม่อย่างฉับพลันกลายเป็นข้ออ้างนำไปสู่ความไม่รับผิดชอบต่อเด็กในรูปแบบต่างๆ ผมไม่เห็นด้วยกับการทำแท้ง เพราะถือเป็นการละเมิดชีวิตของเด็ก เป็นความรุนแรงต่อแม่และเด็กอย่างที่สุด แต่มีเพียง2กรณีที่ควรได้รับการยกเว้น คือ หากการตั้งครรภ์นั้นเกิดขึ้นเพราะถูกข่มขืน หรือการตั้งครรภ์นั้นจะเป็นอันตรายต่อชีวิตผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือเด็กในครรภ์เท่านั้น จึงพอจะยอมรับเรื่องการทำแท้งได้บ้าง แต่ที่รับไม่ได้เลยในขณะนี้ คือทำไมผู้หญิงตั้งครรภ์ขึ้นมาแล้ว จึงต้องรับภาระทั้งหมดอยู่เพียงฝ่ายเดียว โดยที่ฝ่ายชายได้เข้ามาร่วมแบกรับภาระน้อยมาก กลายเป็นว่านอกจากธรรมชาติจะให้ฝ่ายหญิงอุ้มท้องฝ่ายเดียวแล้ว สังคมในวันนี้ยังปล่อยให้ภาระปัญหาทั้งหมดตกอยู่กับผู้หญิงฝ่ายเดียวอีกด้วย ปัญหาที่ว่าหากไม่ทำแท้งจะเลี้ยงดูเด็กที่เกิดขึ้นมาได้อย่างไร จะอยู่ในสังคมอย่างไร จะตัดสินใจทำแท้งหรือไม่ทำแท้ง ทั้งหมดดูจะกลายเป็นความเครียดของผู้หญิงเท่านั้น ผมคิดว่าเราจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ควรจะต้องมีกฎหมายที่บังคับให้ฝ่ายชายมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ และมีมาตรการที่เอื้ออำนวยให้ชายหญิงมีความรับผิดชอบร่วมกันเพราะปัจจุบันเทคโนโลยีพัฒนาไปมาก เช่น การตรวจ DNA ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้เพื่อจะสร้างความรับผิดชอบร่วมกัน สร้างความรับผิดชอบในเรื่องเพศสัมพันธ์ และความรับผิดชอบต่อชีวิตน้อยๆที่ถูกสร้างขึ้นมาจากคนสองคน
แม่อาจารย์นี้ก็ท่านก็ให้แนวทางไว้ดีนะครับ
ครับจริงๆแล้วมีอีกประเด็นหนึ่งแต่ละว่าเราไม่มีเวลา
ครับ
ก็คือเรื่องเด็ก ลูกของแอนนี่อายุ3 เดือน
ครับ
ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราไม่สมควรที่จะเอาเด็กเนี่ยมาออกทีวีไม่ว่าจะช่องไหนไม่ว่าจะรายการใดก็ตามเห็นหน้าเห็นตาเห็นชื่อ
เออ
เด็กคนนี้เขาไม่เคยบอกนะว่าเขาอยากจะเกิด เขาไม่เคยบอกนะว่าเขาอยากจะอยู่ในสภาพอย่างนี้และถ้าโตขึ้นเขาถูกล้อว่าเป็นเด็กกำพร้าพ่อบ้างพ่อไม่รับบ้างหรือโตขึ้นแล้วถูกล้อจะเป็นปมด้อยใช่ไหมครับ
ไม่เคารพสิทธิ์ของเด็กเขา
อันนี้เนี่ยผมคิดว่าสังคมต้องคิดตรงนี้ให้หนัก
ครับ
ว่าเราต้องปกป้องเด็กเพราะเด็กเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เคยบอกว่าอยากจะเกิดมาในสภาพเช่นนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสื่อมวลชนก็ดีต้องช่วยกันปกปิดใบหน้าไม่ใช่เอามาประจานอย่างทุกวันนี้แม้จะเข้าใจดีว่า สถานีก็ดีรายการก็ดีมีเด็กมาด้วยมันทำให้คนเกิดความ อยากดูอยากรู้แล้วผู้หญิงเองก็จะดูดีด้วยเพราะว่ามันมีเด็กมา เป็นตัวช่วยทำให้น่าสงสาร
แต่
แต่อย่าทำอย่างนั้นกับเด็กเลยผมขอร้องอาจารย์เห็นด้วยไหมครับ
ครับเป็นการทำลายเด็กโดยที่เด็กไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ครับ
โหดมาก
เราเสียดายเหลือเกินครับที่มีเวลาเพียงเท่านี้นะครับถ้าอย่างนั้นเราไปดูปมปัญหาที่เหลืออยู่ครับ
ครับ
อาวุธสงครามประเภทลูกยิงระเบิด RPG จำนวน 30 ลูก กระสุนปืน M16 จำนวน 8,000 นัด และกระสุนอาก้าอีกจำนวนหนึ่ง ถูกขโมยไปจากค่ายทหารศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดลพบุรี มีการสอบสวนหาคนร้าย โดยมั่นใจว่าต้องเป็นฝีมือคนในหรือเกลือเป็นหนอน ปมปัญหามีอยู่ว่า อาวุธที่หายไปเกิดใกล้กับการชุมนุมของคนเสื้อแดง ใครเป็นคนเอาไป และจะนำไปใช้ทำอะไร
แม่ นี่เราก็มีเวลาเท่านี้เองนะครับทางช่อง 11 ก็ออกได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าอยากจะดูให้ครบๆไปดูต่อที่ ASTV วันอังคารในเวลา 18:30 น.
เต็มเต็มเลย
เต็มๆวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ